ก็สวัสดีนะครับลูกศิษย์ทุกคนนะครับที่อยู่ในเพจหลักนะครับเพจ พลิกชีวิตพิชิตข้อสอบราชการนะครับแล้วก็ในกลุ่มของพลิกชีวิตพิชิตข้อสอบภาคกของกพพลิกชีวิตพิชิตข้อสอบ ภาคกของท้องถิ่นนะครับแล้วก็พลิกชีวิตพิชิตข้อสอบสายอำนวยการบริหารท้องถิ่นนะครับ เอ่อหายไปหลายวันเลย <laughs> เนื่องจากนะครับเอ่อช่วงนี้นะมีหน่วยตรวจสอบมาตรวจเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างของโควิด นะครับการจัดซื้อจ้างของโควิดนี่โอ้โหเป็นเรื่องที่แบบว่าหน่วยตรวจสอบมาตรวจสอบทันทีทันใดเลยนะครับ วันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็มาเจอกันในวันที่แปด day แปดนะครับก็เดินทางมาจนถึงวันที่แปดจนได้เนาะ ก็จบไปแล้วนะครับกับสองพระราชบัญญัติเออสองกฎสองกฎหมายนะครับหนึ่งพระราชบัญญัติกับหนึ่งพระราชกฤษฎีกาวันนี้เราจะมาขึ้นอีกกฎหมายหนึ่งนะครับเป็นกฎหมายที่มีใหม่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ก็คือพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ วันนี้ติวเตอร์ก็เปิดเปิดการเปิดไลฟ์มาแบบนี้นะครับนี่ติวเตอร์ไปอ่านหนังสือเล่มนี้มานะครับการใช้สมองเปลี่ยนชีวิตนะครับเป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ทฤษฎีก็คือ คนเราเนี่ยนะครับสมองจะแล่นได้ก็ต่อเมื่อมีอะดรีนาลีนหลั่งนะครับมีสารความสุขเพราะฉะนั้นเวลาเราเรียนหนังสือเนี่ยใครที่เครียดนะครับใครที่กังวลนะจะเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอ่อเปลี่ยนสมองของเรานะครับเพื่อที่จะให้มีอะดรีนาลีนหลั่งไปเยอะๆมันจะทำให้เส้นเขาเรียกว่าเส้นประสาทหรือว่าสารสื่อประสาทเนี่ยมันทำการเชื่อมโยงกันได้ดีนะครับด้วยการที่เราเนี่ยขยับเขยื้อนร่างกายนะครับแล้วก็ทำจิตใจให้แจ่มใสนะติวเตอร์ไม่ได้ติวเตอร์ไม่ได้บ้านะวันนี้ ก็เนี่ยครับแต่งตัวแบบโอ้โหวันนี้นะครับมาจัดเต็มเลยนะครับซูเปอร์วาเลนไทน์นะ ใครที่เคยไปดูบรรยากาศเอ่อบรรยากาศในต่างจังหวัดนะที่มันเป็นคอนเสิร์ตแบบเนี้ยมันโอ้โหมันสุดๆสุดๆมันสนุกมากนะครับวันนี้ก็มาในมุมมองของเอ่อ ล็อกเกอร์นิดนึงนะเออตลกดีเนาะก็ไม่ตลกนะก็สนุกดีสนุกดีเป็นการเปิดที่สนุกสนานนะครับ วันนี้จะเห็นได้ว่าติวเตอร์เนี่ยเอ่อมีความชัด เอ่อคลิปวิดีโอนะคลิปวิดีโอหรือว่าการเปิดวิดีโอเนี่ยมีความชัดมากขึ้นนะครับติวเตอร์ก็ไปอัปเกรด นะปกติเนี่ยจะเป็นแค่ เอช ดี นะครับ เอช ดี ก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วก็ สามสิบ เฟรม per sec นะมันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่วันนี้ติวเตอร์จัดเต็มเลยนะครับก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ กับ หนึ่งพัน เก้าร้อยยี่สิบ ก็คือเป็นระดับ Full เอช ดี ระดับ โฟร์ เค นะครับ แล้วทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของลูกศิษย์ว่าอินเทอร์เน็ตเร็วหรือไม่นะ อันนี้ติวเตอร์จัดเต็มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยู่ที่อินเทอร์เน็ตของแต่ละคนนะ เพราะว่าลูกศิษย์หลายๆคนบอกว่า ภาพไม่ค่อยชัดนะ ก็วันนี้ชัดเต็มที่นะครับ เอาละ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่บทเรียนกันเลยเนาะ <laughs> เออเออนิดนึงนิดนึงติวเตอร์ได้เอ่อยกเอาเอาตัวอย่างของข้อสอบนะครับ ลองให้ลูกศิษย์ทำดูนะ ก็ปรากฏว่าเออทุกคนก็ทำกันได้นะครับสื่อถือว่าเก่งมากๆเลยนะ ห้าข้อเป็นข้อที่ ออกข้อสอบบ่อยนะครับติวเตอร์ก็ไปคัดมานั่นแหละจากร้อยกว่าข้อนะห้าข้อนี้เป็นห้าข้อที่ออกข้อเคยออกข้อสอบว่างั้นเถอะนะครับ ใครตอบได้ก็โอ้โห มีสิทธิ์นะครับที่จะ ผ่านในรอบนี้นะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะ เดี๋ยวติวเตอร์เปลี่ยนเฟรมนิดนึงนะ หวังว่าคงจะชัดขึ้นเห็นไหมครับ มีความชัด มีความชัดขึ้นนะครับ เอาโอเค เสียงชัดเจนนะครับ เสียงชัดเจน ใครพร้อมแล้วนะครับ ขอเลขหนึ่งหน่อย อ่าลูกศิษย์ทุกคนติวเตอร์ขอเลขหนึ่งหน่อยนะครับ ทั้งทุกๆห้องเลยนะ ทุกๆห้องเลยติวเตอร์ดูตลอดนะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถถามในห้องได้เลยนะครับ หรือว่า ไม่กล้าถามในห้องก็ inbox ไลน์มา inbox มาหลังไมค์ได้นะครับติวเตอร์ตอบทุกคนติวเตอร์เป็นคนตอบเองนะครับ เพราะว่าบางอย่างบางครั้งเนี่ยถ้าได้ตอบเองเราก็จะรู้ความต้องการของทุกๆคนเราก็รู้ปัญหาของทุกๆคนได้อย่างถ่องแท้นะครับ เอาละ กฎหมายฉบับนี้นะครับเดินทางมาถึงตัวที่สามแล้วนะครับ ชื่อกฎหมายก็คือพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นกฎหมายใหม่นักศึกษา เป็นกฎหมายใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับ เพราะว่าอะไรรู้เปล่าลูกศิษย์เพราะว่า ในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย ได้มีหมวดหกนะมีการบัญญัติหมวดหก ขึ้นมา หมวดหกนี้ก็คือเรื่องของแนวนโยบายแห่งรัฐครับ แนวนโยบายแห่งรัฐนี้นะครับ ก็บอกไว้ว่า ในการ บริหารประเทศหรือบริหารรัฐนะครับ ในของประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีการจัดให้ เขาเรียกว่ามีการจัดให้ทำพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่ออะไรครับเพื่อให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยได้กำหนด เป็นประมวลจริยธรรมอ่าติวเตอร์อยากจะเล่าอย่างนี้นะติวเตอร์อยากจะเล่าอย่างนี้ เอ่อใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่นะครับเป็นปีที่สี่ของรัชกาลปัจจุบันก็คือรัชกาลที่สิบนะครับเป็นปีที่สี่ อ่าติวเตอร์จะใช้สีแดงนะครับเห็นชัดเนาะ โอ้วันนี้มีความชัด ชัดเจนขึ้นนะครับมีปีเป็นปีที่สี่ของรัชกาลปัจจุบันเหตุผลก็คือว่ารัฐธรรมนูญครับนักนักศึกษาเออลูกศิษย์ รัฐธรรมนูญเนี่ยในมาตราเจ็ดสิบหก วรรคสามลูกศิษย์ เจ็ดสิบหกวรรคสามหมวดหก หมวดหกเนี่ยก็คือว่าด้วยเรื่องของแนวนโยบายแห่งรัฐ แนวนโยบายแห่งรัฐ บอกว่า ให้รัฐเนี่ยจัดให้มีมาตรฐานทางจริยธรรม เพื่อให้หน่วยงานของรัฐนะครับ ใช้ อ่า ให้มี ให้มี มาตรฐาน ทางจริยธรรม เพื่ออะไรครับเพื่อให้หน่วยงานของรัฐใช้เป็นหลัก ใช้เป็นหลักในการ กำหนดนะครับในการกำหนด ประมวลจริยธรรม สำหรับ เจ้าหน้าที่ ของรัฐ นี่ ในหน่วยงาน นั้นๆ นั่นหมายถึงว่า ลูกศิษย์หมายถึงว่า ในรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ เขากำหนด ให้ ในเรื่องของแนวนโยบายแห่งรัฐเนี่ยให้มีคำว่ามาตรฐานทางจริยธรรม มาตรฐานทางจริยธรรมเพื่ออะไรครับเพื่อให้ไปทำเป็นประมวลจริยธรรมให้เหมาะสมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานต่างๆที่ปฏิบัติงาน ในหน่วยงานของรัฐนั่นแหละ นะครับเพราะนั้นกฎหมายนี้นะครับได้ถูกตราขึ้น ในสมัยที่ ในสมัยที่สภานิติบัญญัติยังคงอยู่ครับ สภานิติบัญญัติ ยังคงอยู่ ตอนนั้นนะครับ ก็สภานิติบัญญัติเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นเรียกว่าทำหน้าที่รัฐสภาเนาะ อ่า ขณะนั้นนะครับ ดังนั้นนะครับพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม ก็จึงออกมาโดยที่ พระเจ้าอยู่หัวนะครับได้ลงพระปนาภิไธยแล้วก็ให้ไว้นะครับ ในวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็มีการประกาศใช้ครับก็คือวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็บังคับใช้ครับ ตั้งแต่วันถัดจากวันที่ประกาศก็คือวันที่ สิบเจ็ด เมษายนเห็นไหมครับเรียงกันเลยครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อันนี้คือวันถัด จากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพราะนั้นถามว่าความสำคัญของกฎหมายนี้ วันไหนสำคัญที่สุดวันที่สำคัญที่สุดก็คือวันนี้ครับ วันที่มีการประกาศใช้ในทุกๆกฎหมายเลยนะเพราะทุกคนต้องปฏิบัติตาม ดังนั้นนะครับผู้สนองรับพระบรมราชโองการก็คือนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีก็คือใครครับพลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชา นั่นเอง นะนี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นของกฎหมายนะครับ กฎหมายฉบับนี้มีทั้งหมดนะครับสามหมวด อ่ามีสามหมวด มีทั้งหมดยี่สิบสองมาตราครับ ลูกศิษย์ หมวดที่หนึ่งนะครับอันนี้ดูโครงสร้างของมันเนาะอันนี้ก็คือโครงสร้าง ก็คือมันจะมีสามหมวดบวกกับอีกหนึ่งบทเฉพาะกาล นะครับ หมวดที่หนึ่งนะครับจะว่าด้วยเรื่องของ มาตรฐาน ทางจริยธรรม และ ประมวล จริยธรรม หมวดที่สองครับว่าด้วยเรื่องของ คณะกรรมการ มาตรฐาน ทางจริยธรรม หมวดที่สามครับลูกศิษย์ว่าด้วยเรื่องของการรักษา จริยธรรม ของจนทจุดก็คือเจ้าหน้าที่นะครับของรัฐ ติวเตอร์เขียนเขียนย่อๆอย่างนี้ลูกศิษย์เข้าใจเนาะ ดังนั้นนะครับบวกไปอีกหนึ่งบทเฉพาะกาล รวมทั้งหมดก็มีทั้งหมด ยี่สิบสอง มาตรา นี่ครับ อันนี้ก็คือ ข้อมูลพื้นฐานของกฎหมายฉบับนี้ เพราะนั้น ยี่สิบสอง มาตรานี้แป๊บเดียวนะครับ เรียนแป๊บเดียวก็จบแล้วเนาะ ง่ายมากนะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของคำสำคัญที่จะใช้ในกฎหมายฉบับนี้นะครับ มีอยู่ไม่กี่คำครับ มีอยู่ห้าคำเท่านั้นนะ คำแรกก็คือคำว่าหน่วยงานของรัฐ หน่วยงานของรัฐหมายถึงอะไรบ้าง ก็คือหมายถึงที่เราเรียนไปนะครับ ก็คือราชการส่วนกลาง กับส่วนภูมิภาคนะครับ ก็คือกระทรวงใช่ไหม กระทรวง ทบวง กรม ใครจำได้นะ แล้วก็ส่วนราชการที่มีชื่ออย่างอื่น ส่วนราชการที่เขาว่าเรียก ชื่ออย่างอื่น และมีฐานะเป็นกรม เช่นอะไรบ้างครับ ติวเตอร์บอกไป เช่นสำนักงบประมาณใช่ไหมเรียกชื่อไม่ได้เรียกเป็นกรมไง แต่ว่ามีฐานะเป็นกรมขึ้นตรงต่อนายกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ อันที่สองครับก็คือราชการส่วนท้องถิ่น ราชการส่วน ท้องถิ่น มีอะไรบ้าง มีอบต. เทศบาล อบต.เมืองพัทยา แล้วก็กทมใช่ไหม อันที่สามครับก็คือรัฐวิสาหกิจ ใช่หมดเลยนะครับ รัฐวิสาหกิจ องค์กรมหาชน หรือหน่วยงาน อื่นของ หน่วยงานอื่นของรัฐนะครับ ใน ฝ่ายบริหาร อันที่สี่ครับ แต่นะครับ แต่ไม่รวม ติวเตอร์ใส่ตรงนี้ให้ แล้วก็ไฮไลท์ให้ด้วยนะครับ ไฮไลท์สีน้ำเงินให้ กลายเป็นสีดำไปเลย <laughs> แต่ไม่รวมนะ หน่วยงาน เอาสีน้ำเงินให้ดีกว่าเนาะ จะได้มีความแตกต่างนะ แต่ไม่รวม หน่วยงาน หน่วยงานอะไรครับ หน่วยงานทางด้านธุรการ ของ หน่วยงานต่างๆเหล่านี้ก็คือรัฐสภา หน่วยงานธุรการในด้านขององค์กรอิสระ หน่วยงานธุรการของรัฐสภานะครับองค์กรอิสระ องค์กรอิสระมีอะไรบ้างนะ นี้ก็ต้องไปดูในรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็มีศาล มีแล้วก็มีองค์กรอัยการ นี่นะครับ สาม หนึ่ง สอง สาม สี่นี้นะครับ ไม่ถือว่าเป็นหน่วยงานของรัฐ เพราะว่าเขาจะมีเรื่องของงานบริหารบุคคลของเขาเอง นะครับอันนี้ต้องเข้าใจเนาะเพราะนั้นยกเว้นแต่ถามว่าจริงๆแล้ว หน่วยงานทางธุรการของรัฐสภาองค์กรอิสระศาลอัยการ จะต้องมีมาตรฐานทางจริยธรรมหรือไม่ เดี๋ยวต้องมีต้องมีนะครับต้องมีแน่นอน เพราะว่ามันมันเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดให้มันมี แต่คำว่าหน่วยงานของรัฐไม่ได้ครอบคลุมถึงสี่หน่วยงานนี้เพราะนั้นข้อสอบมันจะถามตรงนี้แหละ นะเพราะนั้นอย่าหลงนะครับอย่าหลง อ่าติวเตอร์เน้นให้แล้วนะ ต่อไปครับเจ้าหน้าที่ของรัฐ เจ้าหน้าที่ของรัฐคือใครก็คือข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง หรือ ผู้ปฏิบัติ งานอื่นๆผู้ปฏิบัติงานอื่นใน หน่วยงานของรัฐ นั่นเองนะก็คือคนที่ปฏิบัติงานหนึ่ง สอง สามนี่แหละ ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหมดนะครับ ทีนี้องค์กรกลางบริหารงานบุคคล มีอะไรบ้างนะอันนี้ก็ผ่านๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเจาะลึกอีกทีนึง องค์กรกลางบริหารงานธุรการเนี่ยอันที่หนึ่งนะก็คือคณะกรรมการ คณะกรรมการ ข้าราชการพลเรือน อันที่สองครับคณะกรรมการ ข้าราชการพลเรือน ใน สถาบันอุดมศึกษา อันที่สามครับคณะกรรมการข้าราชการนะครับ ถึงแค่ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา อันที่สี่ครับคณะกรรมการ ข้าราชการตำรวจ อันที่ห้าครับรวมทั้งอันนี้ติวเตอร์ตัดมาจาก ตัดมาจากคำพูด ในตัวบทของกฎหมายเลยนะครับ รวมทั้ง คณะกรรมการกลาง คณะกรรมการกลาง บริหารงานบุคคล ของ เจ้าหน้าที่ ของรัฐ ในฝ่าย บริหารครับผม นี่คือรวมทั้งหมดเลยที่นอกเหนือจากพวกนี้จะตีเข้า สามจุดห้า หมดเลยนะครับ และอันนี้ลืมไม่ได้เลยนะครับและคณะกรรมการ คณะกรรมการ มาตรฐาน การบริหารครับ งาน บุคคล ส่วนท้องถิ่น นี่ครับ หรือกอถอนั่นแหละ นะ อ่าแล้ว สามจุดหก เขาบอกว่าให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบงานบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นมันก็คือกอถอนะอันนี้จะต้องไปเรียนในพระราชบัญญัติ การบริหารงานบุคคลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับมันก็จะมีชุดของคณะกรรมการของเขาอยู่นะครับเพราะนั้น องค์กรกลางบริหารงานบุคคลเนี่ย มันจึงประกอบไปด้วย หนึ่งถึงหก นะครับ เพราะนั้น ลูกศิษย์จะเห็นได้ว่าข้าราชการพลเรือนครูและบุคลากรทางการศึกษาตำรวจหรือแม้แต่ท้องถิ่นเนี่ยเขามีองค์กรกลางบริหารงานบุคคลเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าการเข้าสู่ตำแหน่งของแต่ละแต่ละอย่างมันจะต่างกันเวลาสอบเห็นไหมครับท้องถิ่นเวลาสอบมันก็ไม่ได้เอาไปรวมกับกพ เนี่ยอันเนี้ยพลเรือนก็คือของกพนะที่เราสอบภาคกภาคกครูและบุคลากรทางการศึกษาเขาก็สอบของเขาต่างหาก เห็นไหมท้องถิ่นก็สอบของเขาต่างหากตำรวจก็สอบของเขาต่างหาก หรือถ้ามีเรื่องของคณะกรรมการเอ่อ การบริหารของเจ้าหน้าที่ของรัฐในฝ่ายบริหารอื่นๆเขาก็จะเปิดสอบของเขาต่างหาก เห็นไหมครับเพราะนั้นองค์กรกลางบริหารงานบุคคลจึงเป็นแยกไปแต่ละ หน่วยงานแต่ละรูปแบบ ของคณะกรรมการนะครับ ทีนี้ข้อสี่คำว่ากรรมการตรงนี้ในระเบียบตรงนี้หมายถึงกรรมการอะไร ก็หมายถึงกรรมการ มาตรฐาน ทางจริยธรรมครับ เป็นกรรมการกลางนะ อ่าเป็นกรรมการกลางกจุดมจุดจจุดกมจก็เป็นคำย่อนะเป็นคำย่อของอะไรครับของ กรรมการข้างบนนี่แหละนะแต่ว่ามันจะเป็นในรูปของคณะกรรมการอันนี้อาจจะเป็นคนคนเดียวก็ได้เขาเรียกว่ากรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม แต่ถ้าเป็นคณะ กรรมการ มาตรฐาน ทางจริยธรรม ตรงนี้ก็อาจจะมีหลายๆคน มีกี่คนเดี๋ยวเราไปเรียนกันในหมวดที่สองนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือความหมายเป็นคำของมัน นะครับเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ก็ต้องจำให้ได้นะครับ แต่ก็ดูผ่านๆไปนั่นแหละนะมันไม่ได้ถามลึกขนาดนั้นนะครับ ต่อไปนะหมวดที่หนึ่งอ่าเราก็ไปเริ่มกันในหมวดที่หนึ่งเลย หมวดที่หนึ่งนะครับ มันจะเป็นเรื่องของมาตรฐานทางจริยธรรมและประมวลจริยธรรม ว่ามันคืออะไร นะ มาตรฐานทางจริยธรรมนะ มาตรฐานทาง จริยธรรม มันก็คือ คืออะไรครับคือหลักเกณฑ์ การประพฤติ เขาว่าหลักเกณฑ์ การประพฤติ ปฏิบัติ อย่าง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 มีคุณธรรมครับ ของใครของเจ้าหน้าที่รัฐ นี่ครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างประกอบไปด้วยเจ็ดอย่างดังต่อไปนี้นะ นี่ ติวเตอร์ขยายให้ อันแรก นะครับยึดมั่นในสถาบัน